ครับก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านเช่นเคยนะครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมช่างหยัด NSR นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู NSR 150 SP ของลูกค้าจากจังหวัด อุบลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลูกค้าก็ส่งมา คันนี้ผมไปรับเองนะครับพอดีผม ผ่านไปทางนั้นก็เลยไปรับมาให้นะ ก็ลูกค้า รอมานานแล้วแหละจองคิวไว้นานแล้วนะครับกว่างานจะว่างกว่า จะมีเวลา ก็นานอยู่นะครับ ก็ลูกค้าให้เอามาเช็ค ลูกค้าบอกว่าซื้อมานะครับก็ยังไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ เหมือนมันขี่ไม่สนุก ขี่ไม่มีกำลังนะครับไม่ค่อยดี นะครับก็ลูกค้าก็เลย จัดการให้ผมเอามาเช็คปรับจูนอะไรต่างๆระบบไฟระบบวาล์วนะครับเช็คเบรกเช็คลูกปืนต่างๆนะครับ จากที่ผมไปขี่ดูก็ รถไม่มีกำลังนะครับไม่มีกำลังรอรอบ นะครับแล้วก็ มันไม่ไปครับมันไม่ไปปกติ SP 39 ม้ามันต้อง ดึงกว่านี้นะครับอันนี้ไม่ดึง รอรอบนะครับ ขี่ไม่มีกำลังนะครับหลายๆอย่าง นะครับ ตัวนี้บางโคน ไม่ตรงนะครับ บางโคนมันเบี้ยว เดี๋ยวผมจะลอง จัดการแก้ไขให้ดูว่ามันจะแก้ได้ไหม ถ้าแก้ไม่ได้ก็ ค่อยว่ากันครับ อันนี้ลูกค้าจากอุบลนะครับ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาดูรอบๆรถ นะครับก็จากที่ดูคร่าวๆนะครับยังไม่ได้รื้อดูอะไรนะครับ ยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้อะไรแค่ลองขี่ลอง ดูคร่าวๆรอบๆตัวรถก็จะมี อันนี้ก็คือรีวิวก่อนที่จะทำก่อนที่จะซ่อมก่อนที่จะ ปรับเซตจูนอะไรต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเจอก็คือบางคนไม่ตรงละบางคนหลังนะครับ สองก็คือตรงนี้นะครับ ปกติตรงนี้มันจะมีชุด กรอง 2T นะครับมันจะมี ชุดกรองของมัน ชุดกรอง 2T นะครับ อันนี้ไม่มีแล้ว ก็ใช้เป็นข้อต่อแบบนี้มานะครับ แล้วผมจะ ต้องหามาใส่นะครับ ไม่งั้น ฝุ่นละอองต่างๆ จากถังดูทีต่างๆ มันจะเข้าไปที่ปั๊มนะครับ ทำให้ปั๊มเสียแล้วก็จ่ายเข้าไปที่แหวนลูกสูบ ลูกปืนข้อหวีลูกปืนก้าน ลูกปืนข้างข้อต่างๆ เดี๋ยวมันจะแตกฮะ มันก็ไม่ได้แตกภายในวัน2วันอาทิตย์2อาทิตย์นะ มันก็จะมีผลเสียในระยะยาวนะครับ ถ้ามีตะกอนมีอะไรเข้าไป 2แล้วนะฮะ ก็ ก๊อกนี่อยู่ผิดตำแหน่งเดี๋ยวผม ก๊อกน้ำมันมันสีกับไอ้เนี่ยสีกับโค้งเนี่ย เดี๋ยวผมขยับ เดี๋ยวแก้ไขก๊อกให้ขยับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ไม่โฟกัส นะครับ ก็มีหลายอย่างอยู่ นะครับ ผมเดี๋ยวผมหลบรถก่อนนะ <laughs> เฮ้ย นะครับก็มีเบรกหลังนะครับ เบรกหลังที่ไม่อยู่ แล้วก็สีกับชุดสีตรงนี้นะครับ เบรกหลังนี่เหยียบจนสุดแล้วไม่อยู่นะครับ แล้วก็สีกับชุดสีตรงนี้ นะครับ เบรกหลังแล้วก็ ต่อมาก็เป็นท่อนะครับ ตัวนี้เป็นท่อของ RRW นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ท่อของมันนะครับ ทั้งปลายเลยทั้งท่อทั้งลำทั้งปลายเลย อันนี้เป็นท่อของ RRW ไม่ใช่ท่อของ SP นะครับ ไม่ใช่ท่อของ N-Pro นะครับ ท่อ แล้วเสียงท่อผ่ามาด้วย เสียงแหลมมากเลย เสียงแสบแก้วหู แล้วก็โช้คก็เป็นโช้คที่ ก็ดัดแปลงมานะครับ มีต่อหูบนนะครับ ต่อหูบน เป็นโช้คไม่ใช่ของแท้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็มีต่อหูบนมา ไม่แน่ใจว่าเขาใส่กลับด้านหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวผมจะเช็คดูให้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะ น้ำมันรั่วนะครับ น้ำมันรั่วตรงซีลวัดรอบนะครับ หยด จอดไว้จะมีหยด นะครับ จอดไว้จะเห็นหยดชัดเจน นะครับ เปลี่ยนซีลวัดรอบนี้ต้องรื้อฝานะครับ แล้วก็ซีลโช้คหน้านะครับซีลโช้คหน้าก็ รั่วนะครับ มันรั่ว เนี่ยครับ เห็นไหม ครับเต็มมือเลยรั่วไม่รู้ว่ารั่วจากข้างบนหรือรั่วจากข้างล่างนะ รั่ว มันไม่ ซับแล้วมันไม่หนึบแล้ว มันเป็น มันไม่โฟกัส ครับโช้ครั่ว ซีลโช้คก็มีรั่วซึมบ้างนะครับ ไม่รู้ว่ามันรั่วซึมมากแค่ไหนเพราะว่าน้ำมันมันน่าจะหายไปเยอะแล้วเพราะว่ามันรั่วลงข้างล่างแล้ว ครับ ต่อมาก็ ไฟหน้าไม่ติดนะไฟหน้าไม่ติด ไฟหน้าไม่ติดนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆนะแล้วก็เป็นคาบูก็เป็นคาบูเทียมนะครับคาบูเทียม คาบูเอ็นโปก็จริงแต่ว่าเป็นคาบูเทียมนะครับ ถ้าเป็นคาบูเทียมก็มีเก็บงานมาแล้วแหละเขาเก็บงานมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นคาบูเทียม นะครับ ดูก็เห็น ครับเป็นคาบูเทียมแล้วก็วาล์วก็ ตั้งไม่ตรง mark นะครับเปิดไม่สุดนะครับเปิดไม่สุด นะครับ เปิดไม่สุดเลยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ เปิดไม่สุดแล้วก็ หลายอย่างนะหลายอย่างที่ผมเจอก็ พวกตำแหน่งกล่องไฟนี่ก็ไม่มีเหล็กยึด ไม่มีเหล็กยึดกล่องไฟก็ใช้สายรัดมานะครับ รัดมาแล้วก็อะไรอีกอ่ะมันก็เยอะหลายๆอย่างนะครับผมก็ดูคร่าวๆก่อนยังไม่ได้ รื้อเช็คอะไรนะครับ จากที่ขี่ก็รถไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงเลย ไม่มีกำลังเลยนะฮะ เร่งไม่ค่อยขึ้นเลย ตัวนี้เป็นเสื้อตีปอกนะครับ คันนี้เสื้อตีปอกไม่แน่ใจว่าลูกสูบ ใส่มาตรงรุ่นหรือเปล่า หรือใส่ลูกสูบผิดรุ่นมามีรูอะไรหรือเปล่าเพราะว่า รถไม่มีแรงเลยครับ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันครับใต้เบาะที่ว่ากล่องไฟ จริงๆมันต้องมี จริงๆมันต้องมีเหล็ก แล้วก็มียางรัดกล่องไฟนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อันนี้ถ้ารัดแน่นก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ดูเดี๋ยวดูหูโช้คบนนะครับ อันนี้หูโช้คบนมีต่อมานะครับไม่มีต่อหัว ข้างบนมา จะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะ แต่มองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดนะครับ มีต่อหูบนมานะครับ ก็ ตรงนี้รอยอะไรทำไมมีเชื่อมตรงนี้ด้วย ครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตามสภาพ ยังไม่ได้รื้อนะฮะถ้ารื้อก็อาจจะเจอนู่นนี่นั่น นะ โอเคนะก็ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปรื้อดูเช็คดูอีกที นะครับพอถึงคิวผมก็จะเริ่มงานให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบรถกันก่อนก็มีหลายอย่างนะครับหลายๆอย่าง เดี๋ยวผมจะรื้อเสื้อฝาออกมาเช็คด้วย ว่าปลอก แบบไหนแบบบางฝาสูบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ซ่อมเปลี่ยนซีลโช้คหน้าทั้งสองข้างด้วย รั่วนะครับซีลวัดรอบระบบไฟระบบวาล์วต่างๆเดี๋ยวผม สตาร์ทให้ฟังเสียงกันดีกว่า คันนี้วาล์วทำงานนะครับวาล์วทำงานปกติเสียงเครื่องก็ถือว่าเงียบอยู่ แต่ว่า มีเสียงคลัตช์ดังนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร เสียงมันจะออกแหลมๆนะครับ เพราะว่าท่อผ่า ผมว่าต้องมีการตัดไส้ตรงนี้แน่นอนไม่งั้นก็ยัดแป๊บหรืออะไรเดี๋ยวผมจะรื้อดูให้นะเสียงมันดังมันแหลมผิดปกติ มาดูวาล์วนะครับวาล์วไม่ตรง วาล์วก็ วาล์วผิดตำแหน่งไปเยอะนะครับเดี๋ยวทำการปรับ ตั้งวาล์วใหม่นะครับแล้วก็รื้อดูอะไรหลายๆอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้รอยน้ำมันรั่วมันโช้คมันรั่ว เดี๋ยวทำการ เบรกหลังแล้วเดี๋ยวซ่อมใหม่นะครับ อันนี้คร่าวๆภายนอกนะครับภายนอก วาล์วก็ทำงานอยู่ ครับเครื่องก็ถือว่าเสียงก็โอเคอยู่ มันมีเสียงคลัตช์ดังบ้างก็เป็นปกติ ก็ไม่เป็นไรครับก็มันเป็นปกติอ่ะ หมายถึงว่ารถที่ใช้งานมานานๆนะคลัตช์มันก็มีเสียง มาดูไฟหน้าไฟหน้าไม่ติดนะไฟหน้า ไม่ติด ไฟพัดซิ่งก็ไม่ติดไหนดูไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติดอยู่ ขวาก็ติดอยู่ ไฟบนหน้าปัด มองไม่เห็นนะว่ามันขึ้นหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการนะครับ เรื่องระบบไฟต่างๆนะไม่ติด ก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปรื้อดูอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะเดินสายเดินไปสายอะไรให้มันตรง ไม่ให้มันพัน อย่างแบบนี้ครับแบบนี้เราเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงมันก็ขาด ไม่นานหรอกครับขาดเห็นไหมครับ ผมต้องเนี่ยพวกเนี้ย จริงๆมันไม่ได้มาทรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินสายไฟใหม่ให้มัน ไปตรง เนี่ยเหมือนอย่างตรงเนี้ยครับหนีบจะขาดแล้ว เนี่ยจะขาดแล้ว เนี่ยถ้าขาดก็ช็อตเลยนะครับตรงเนี้ย ไม่รู้ไฟอะไรไฟ สายวัดรอบก็เดี๋ยวเดินให้มันตรง ให้มันไปถูกที่ถูกทางนะครับอันนี้มันไม่ถูก มันมาแบบนี้มันสีอะไรไปมั่วไปหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ไปเลยดีกว่าเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหาตัวจับสายเบรก ตรงนี้มาใส่นะ ประมาณนี้หลายๆอย่างนะสายไม้ก็เดี๋ยวเดินใหม่ สายไม้ให้มันตรงให้มันไปถูกที่ถูกทางก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้ใหม่หมดนะครับก็เดี๋ยวผมรื้อออกทั้งคันดูว่าอะไรที่มัน ไม่ใช่ก็เดี๋ยวจะจัดการให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ นะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็เอามาให้ ชมรีวิว ก่อนที่ผมจะทำการซ่อมการเช็คการอะไรนะครับเดี๋ยวลูกปืนล้อหน้าลูกปืนเพลาหลังเนี่ยผมรื้อดูให้หมด นะครับ เพราะว่าเจ้าของรถสั่งไว้ว่าเอาให้ ชัวร์ 100% นะครับไปทริปได้ แต่เครื่อง มันถ้าจะทำเครื่องมันก็จะเปลืองไปใหญ่นะเปลืองไปกันใหญ่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเครื่องเดี๋ยวเอา ภายนอกก่อน นะครับว่า ต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างงบเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ FC ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุก ท่านจริงๆนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับ ผมช่างหยัดด้วยนะฮะทำคลิปให้ ชมไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็เอาคลิปรีวิวก่อนซ่อมนะครับของลูกค้าจากอุบลเป็น NSR SP แท้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยน ตัวนี้ก็เจออีกแล้ว น็อตขาตั้งนะฮะ น็อตขาตั้งเดี๋ยวทำการแก้ไข นะครับ มันใส่มาไม่ถูกด้านนะครับ หรือว่ามันหลวมหรืออะไรยังไงเขาเลยใส่มาด้านนี้นะครับ น่าจะไม่ใช่น็อตของมันนะ เดี๋ยวซื้อ เบิกน็อตมาใส่ใหม่ดีกว่า นะครับก็ประมาณนี้ ก็เจอหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะเช็คดูให้ละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าไปว่ามันควรทำอะไรบ้างนะฮะ โอเคคลิปนี้ยาวแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณจริงๆนะครับกดติดตามไว้นะครับ โอเคสำหรับผมช่างหยัดก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ